เอ่อถ้าเพื่อนๆมีตำราสร้างแกนไม้กฤษณานะครับ เอ่อนี่ก็อีกมุมมองหนึ่งแต่ว่าผมไม่เพื่อนเลย นี่ก็คือสีดำนะสีดำก็คือน้ำมันว่าอุ้มแปร่แล้วนะครับ แล้วเล่ตาตีแล้วก็มันเอ่อจะดำมากกว่านี้นะครับ อย่างไว้นานอย่างน้านะครับนะแล้วก็เพื่อนๆจะผลิตสังกะตุนแบบนี้ได้เองนะครับ เอ่อ สังกะตุนแต่ว่า สร้างแกนไม้ดำแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเอ่อ เพื่อนๆจะสร้างชิ้นไม้ได้จำนวนมากมายมหาศาลนะครับ ก็เหมือนแปร่นี้นะครับนี่ก็คือแปร่แต่ว่า สร้างแกนสร้างแกนได้ตั้งต้นเลยนะครับ นี่ก็คือแปร่ นี่ก็เป็นต้นไม้ช่องต้นนะครับช่องต้นนี้ก็คือผมสร้างแปร่ไว้จำนวนมากนะครับแต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่เปิดแปร่เลยนะครับเพราะว่าอ่าก็เปิดบางต้น คราวนี้ก็คือแปร่จำนวนมากนะครับแปร่จำนวนมากแปร่สร้างแกนไม้ ด้านบนก็ยังอุดมสมบูรณ์นะครับต้นไม้ยังสมบูรณ์ ต้นไม้มันก็ไม่ตาย กระตุ้นมาแขนแขนในนี่ผิวด้านนอกแล้วก็ผิวด้านในก็เจาะรูเข้าไปแล้วเหมือนกันนะครับ นี่ก็ต้นเหล็ก ต้นเหล็กอันนี้ก็เป็นโพรง กาเป้แต่บีบแบนไม่มีนะครับเป้แต่ว่ามันไม่ก้าวแขนบีบแบน เพราะว่าเราแก้ปัญหา จุดนี้แล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแป้มันจะแบนมันจะ มันจะบีบ ป้องกัน ไม่ให้เชื้อลุกลาม เดี๋ยวผมต้องก็ตื้อยากันยุงมาพอดีนะครับ ตอนนี้ก็อ้อมออกมาข้างนอกเลยนะครับอ้อมมาข้างนอกเลย ก็ต้องการรูปลักษณะแบบไหนก็มั่นใจได้นะครับเอ่อจอรูยอด เอ่อตอกเล่ม แล้วก็แฟนตุ้งนะครับมันจะได้ตัวไม้แตกต่างกันนะครับ อันนี้ป้อมข้างในทำเป็นตัวนะครับข้างในเป็นตัวถึงอันนี้ผิวด้านนอกก็ทำเป็นชิ้น